สวัสดีค่ะ ดร.ธนิชชา ชัยชัชวาลประทีปค่ะ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย คณะอุตสาหกรรมการโรงแรมและการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราได้ดำเนินโครงการการพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนพันท้ายนรสิงห์ด้วยการเชื่อมโยงเส้นทางการท่องเที่ยว และการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชน ทำให้เราได้เส้นทางการท่องเที่ยวที่เหมาะสมสำหรับ one day trip และก็เหมาะสมกับพื้นที่ของตำบลพันท้ายนรสิงห์นะคะ แต่เนื่องจากสถานการณ์ COVID สิบเก้า ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลงหรือบางวันอาจจะไม่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวเลย และผลิตภัณฑ์สินค้าที่ระลึกอาหารแปรรูปก็ไม่สามารถจำหน่ายได้หรือจำหน่ายได้ลดลง ทำให้ประชาชนในชุมชนขาดรายได้หรือกิจการบางกิจการจะต้องปิดตัวลง ดังนั้นผู้ร่วมโครงการและผู้ประกอบการ ผู้นำชุมชน รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องได้ทำการโฟกัสกรุ๊ปเพื่อหาวิธีการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านี้ จึงเป็นที่มาของการของงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คือ หนึ่ง เราจะทำการพัฒนาสื่อทางด้านการท่องเที่ยวด้วยการนำเทคโนโลยีเสมือนจริง หรือที่เรียกสั้นๆว่า เอ อาร์ นะคะ มาใช้ในการท่องเที่ยว เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวในตำบลพันท้ายนรสิงห์ได้นั้น ได้ท่องเที่ยวผ่านเทคโนโลยีเสมือนจริง เราจะพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำ คิว อาร์ Code ประชาสัมพันธ์โดยอาจจะลงในเว็บของททท.จังหวัด เว็บของธกจ.จังหวัด หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ของอบต.เอง และถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องของผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยว คือเราจะอบรมผู้ประกอบการในเรื่องของ Digital Marketing การขายสินค้าออนไลน์ เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่าย และเป็นการสร้างโอกาส และสร้างรายได้ให้กับชุมชนในสถานการณ์โควิด และสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่างๆในอนาคต